มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พงจะพามา backtest หรือทดสอบระบบ ในอาทิตย์ที่ผ่านมากันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันมีหน้าเทรดยังไงเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันพร้อมกับดูว่าการเทรดหลังจากนี้ เราจะยังไงกันต่ออันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะก็เริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้เลย ใช้เป็นเส้นสีขาวแล้วกันนี่ เราจะเห็นเลยว่าวันจันทร์ตอนที่ตลาดเปิดมาตอนเช้านะครับเราจะเห็นว่า ราคามันโดดขึ้นมาเลย break out เหนือ 4650 ขึ้นไปเราจะเห็นเลยว่าพอราคามันเปิดโดดปุ๊บสิ่งที่เราเห็นเลยเราจะเห็นเลยว่าราคายังกลายเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่และกำลังทำ new high ขึ้นมา นั่นหมายความว่าพอเปิดตลาดมาตั้งแต่ตี 5เนาะ มันขึ้นเลยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำอะไรได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้เลยอันดับแรกคือเราจะรู้ว่าราคามันคือติดแนวต้านหรือว่าโดนปฏิเสธราคามาครั้งหนึ่ง หรือในทางทฤษฎีก็คือ ขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็อาจจะย่อลงมาเล็กน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ในวันจันทร์เลยก็คือ ตอนที่เราตื่นมาตอนเช้าเนาะเราก็จะได้โซนแนวรับตรงนี้นี่แหละ จากจุดที่มันโดดลงมาเห็นไหมครับตรงนี้กลายเป็นแนวต้านไอ้ตรงนี้เคยเป็นแนวต้านก่อนแล้วก็พอแนวต้านถูกทำลายกลายเป็นแนวรับซึ่งถ้าใครไม่รู้นะสำหรับมือใหม่ก็สามารถเปิดหนังสือในหน้าที่ 117กับหน้าที่116กับหน้า117เพื่อดูประกอบได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นเลยว่าพอมันยืนแนวรับได้ถามว่าเราจะเข้าเทรดได้เลยไหมมันยังตอบยากเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่เราก็เลยต้องไปดูว่ามันย่อลงมาไหมเราก็จะเห็นเลยว่าจังหวะที่มันเปิดขึ้นไปปุ๊บแล้วมันย่อลงมาตรงนี้ซึ่งเราจะได้แนวรับใหม่ของเราแล้ว เราจะได้แนวรับใหม่ของเราแถวๆโซนนี้เนาะก็ประมาณสัก โซน 4656 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เลยก็คือถ้ามันไม่หลุดแนวรับตรงนี้ มันเป็นแนวโน้มขึ้นเนาะเพราะนั้นมันย่อลงมาแนวรับเรียบร้อยแล้ววิธีการตีแนวรับแนวต้านน่ะเราก็สามารถดูได้นะครับถ้าเป็นอย่างในหนังสือก็คือ หน้า117เมื่อกี้พูดผิดนะเมื่อกี้อาจจะเป็นหน้าเมื่อกี้หน้า116นะครับแล้วก็อันนี้คือต่อด้วยหน้า117เลยก็คือหาแนวรับเนาะเพราะฉะนั้นเราเห็นเลยว่าราคาลงมาปุ๊บแนวรับรับอยู่เพราะฉะนั้นแนวรับแล้วอยู่ปุ๊บถามว่าเกิด PA ขึ้นหรือยังเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราไปดูใน1ชั่วโมงเราเห็นว่าอ่ะเริ่มมี PA เล็กๆแล้วเพราะฉะนั้นจังหวะที่มันลงมาย่ำแท่งนี้ครับโซนนี้นะถือว่ารับอยู่แนวโน้มขึ้นจังหวะ pull back ลงมาแล้วก็รับอยู่ที่แท่งนี้ก็ประมาณสักช่วง 11 โมงหรือเที่ยงก็จะเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไป ย่อลองได้เพราะฉะนั้นพอเราย่อลองเราก็ไปดูที่ time frame 15 time frame 5 นาทีเป็นต้นไปเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้คือ จุดนี้ครับนี่ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่า ราคาจุดนี้ครับ อันนี้ก็คือจุดที่เป็น แนวรับของเรา แล้วก็เกิด PA ขึ้นนะ PA ใน M5 ในช่วงตั้งแต่เช้า 9 โมงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตอนย่ำช่วงบ่ายครับ ชุดนี้ครับ เราจะหาจังหวะ buy เข้าไปที่แถว 4661 โดยมี stop loss อยู่ที่ 4654 ซึ่งจุดเข้าทำเนี้ยเราก็สามารถดูได้ในตัวของรูปของจุดเข้าทำนะครับ หรือว่าแท่งเทียนแถวแถวหน้าประมาณสัก 130 นะ 130 เป็นต้นไปอ่ะมันก็จะมีจุดเข้าทำนี้ แล้วหลังจากนั้นครับ ราคาขึ้นมาก็ไปเก็บแนวต้านเนาะที่ประมาณสัก47 4670 เพราะนั้นโซนนี้ครับที่เราจะได้ก็จะได้1,000จุดจากตรงนี้เป็นต้นไป แล้วก็ต่อเนื่องกันครับ ราคายก high แล้วเห็นไหม แล้วย่ำลงมาอีกทีไม่หลุด เพราะนั้นโซนนี้ครับ ก็คือจุดเข้าทำอีกรอบหนึ่งอันนี้คือช่วงเช้านะ9โมงแล้วก็ช่วงบ่ายๆกับเที่ยงลงมาย่ำไม่หลุดเห็นไหมครับ จังหวะย่ำช่วงนี้ 2 แนวนี้ครับสำหรับช่วง 11 โมงเป็นต้นไปก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เก็บได้อีกประมาณ 1,000 จุดเนาะแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงช่วงเที่ยงเลย ถ้าไม้สุดท้ายยังไม่ปิด มัน break out แนวต้านขึ้นมาเห็นไหมครับ ขึ้นไปที่โซนสุดท้ายเลยก็คือ 46 ประมาณสัก 4680 แล้วกันตีเลขตัวเลขกลมๆเนาะก็จะได้ประมาณสักอีก 20อีก 2,000 จุดเป็นต้นแล้วก็ถือว่า จบไป 1 รอบ ซึ่งจบไป 1 รอบก็คือช่วงของช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นครับ สิ่งที่เราจะได้เลยก็คือ พอเรากด buy ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ช่วงประมาณสัก 2 โมงเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าราคามันติดแนวต้านแล้วตบลงมา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โซนแนวต้านด้านบนครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่บ่าย 2แล้วอะสิ่งที่เราจะได้คือมันเริ่ม sideway แล้วแหละ เพราะฉะนั้น sideway ปุ๊บเราก็สามารถไปดูการเทรดได้นะ คือถ้าเป็น sideway เราก็ไปดูในหนังสือหน้าของหน้า 106 กับหน้า 107 ซึ่งเขาจะบอกว่า sideway กลยุทธ์ของเราต้องทำยังไง เลือกจะรอจังหวะ breakout หรือว่าจะรอจังหวะเทรดในกรอบเนาะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเทรดในกรอบได้ เราก็รอให้ราคาย่อลงมาแนวรับแถวๆนี้เห็นไหมครับ แล้วก็หาจังหวะ buy กลับขึ้นไปใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าราคาย่อลงมาแนวรับ ก็แถวๆประมาณสักช่วงเย็น1 ทุ่มเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพอราคาย่อมาแถวแนวรับแล้วปุ๊บ จังหวะที่เราเข้าไปทำครับ เราก็มาดู time frame M5 เหมือนเดิม หลายคนถามว่าแล้วเราจะรู้จัก time frame ได้ยังไงครับ ว่าเราต้องใช้ time frame ไหน มันมีเรื่องของตัวที่บอกว่าให้เราเลือก time frame นะ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าหน้าไหนเหมือนกันนะครับ สักครู่ มีหลายคนถามขออนุญาตตอบในที่นี้ทีเดียวเลยนะครับ ทั้งแบบการทำแผนการบอกว่าเราจะเลือก time frame ไหนเนาะ เชื่อป่ะบางคนน่ะ เก่งกว่าพงอีกนะ สามารถแบบจำได้ว่าอยู่หน้าไหนพงยังต้องเปิดอยู่หน้านี้ อยู่หน้าที่ 99 เราจะใช้ time frame ที่เรียกว่า day trade เพราะเรากำลังจะเล่นแบบ day trade เนาะมันก็ใช้ time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วก็ 30 กับ 15 เป็นต้นไปแล้วก็ใช้ time frame 5 นาที หรือว่า 15 นาทีในการเข้าไป action เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าช่วงนี้ครับ ที่ราคาลงมาย่ำแนวรับเหมือนเดิมนี่ โซนนี้ครับ ที่เราจะเข้าไป buy ถามว่าช่วงนี้เข้าได้ไหมมันก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในเวลานะครับ แต่ว่าถามว่าเข้าแล้วอดทนไว้ได้ไหมช่วงนี้ก็คือได้เหมือนกัน2โซนนี้ครับเป็นจังหวะที่ลงมาย่ำ แล้วก็ buy ขึ้นไปเห็นไหม ทุกอย่างมันจะเป็นคู่กันหมดเลย อันนี้ก็เป็นคู่เพราะฉะนั้น buy ขึ้นไปเก็บ TP ที่เดิมครับ70 แล้วถ้าจะต่อไปที่ 80 ก็รออีกต่อไป แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ผ่านเนาะเพราะฉะนั้นเราสวิงกรอบแค่นี้จริงกำไร sideway กำไร1,000จุดก็คือโอเคแหละ แล้วหลังจากนั้นครับอีกรอบหนึ่งได้นะ ก็คือช่วง3ทุ่มเป็นต้นไป เพราะฉะนั้น3ทุ่มเราจะเห็นว่าราคาย่อลงมาไม่หลุดจังหวะ buy จุดนี้หรือว่าจะ buy short นี้ก็สามารถที่จะไปได้ ก็คืออาจจะ buy ประมาณ 6465 เนาะแล้วจะเก็บ 70 ไม้หนึ่งแล้วก็ถือไป 75 ก็ได้1,000จุด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าช่วงนี้ครับเช้านี้ได้ 1,000 จุด เช้านี้ได้อีก 1,000 จุด บางคนจะถึง 2,000 จุดก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมคิดไปแบบว่า1,000 จุด ช่วงนี้ได้1,000จุด ช่วงนี้ได้1,000จุดแสดงว่าเช้านี้ถ้าเล่นเข้าใจ ทฤษฎีและพื้นฐานนี้เนาะ เราจะเล่นตั้งแต่9โมงจนถึง 4-5 ทุ่ม เราจะได้ทั้งหมด 4,000 จุดในกรอบนี้เลย ซึ่งถือว่ามันเยอะมากนะครับ ก็จะจบ วันจันทร์ไป 1 วัน และต่อมาวันอังคารครับ เราเห็นแน่นอนครับ แผนเดิมเป๊ะๆว่าอยู่ใน sideway เพราะฉะนั้นในหนังสือเราสามารถเปิดที่เดิมได้หรือว่าจะดูแบบเดิมก็ได้ แต่ว่าพอเปิดมาวันจันทร์ปุ๊บเราเห็นว่าพอเปิดมาวันอังคารเนาะ วันอังคารอะเราก็เห็นเลยว่า ราคาขึ้นมาไม่ผ่านเห็นไหมครับ โดจิแล้วตามด้วยแท่งแดงแท่งนี้แล้วว่าโซนตรงนี้ของเราอ่ะ จะเป็นจังหวะ sell ลงมา แล้วพอ sell ลงมาเสร็จปุ๊บในวันอังคารเช่นกัน ก็จะเว้นจังหวะ buy ขึ้นมาแต่ปัญหาของเราก็คือตรงนี้มันตี 2เนาะคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นหรอก แต่สิ่งที่จะได้เล่นคือตอนเช้านี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาโฟกัสตอนเช้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนเช้าเราจะเห็นเลยว่าช็อตเนี้ย เราจะสามารถ buy กลับขึ้นไปได้อีก1ช็อต ในเช้าวันอังคาร ตามแผนเดิมเลยแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากขึ้นเลยเนาะตีแผนตีกรอบวันจันทร์แล้วเล่นได้จนถึงวันอังคารเลยแล้วเล่นแผนเดิมเป๊ะๆนี่แหละครับทองคำถ้ามันยังไม่ออกจากกรอบอะ เล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปเรื่อยๆนี่เราจะเห็นว่ามันชัดมากไหมครับราคาลงมาปุ๊บ หยุด ที่แนวรับ เกิดรูปแบบกลับตัว แล้วก็ลงมาย่ำไม่หลุดแท่งนี้เราจะกด buy เข้าไปครับ โดยใช้ stop loss หากว่ามันหลุด 60 4560 ลงมา ก็อาจจะได้เข้าประมาณ 65 stop loss ประมาณ 500 จุดเนาะ แล้วเข้าประมาณ 65 เสร็จปุ๊บ ราคาขึ้นมาโซนด้านบนก็ 75 1,000 จุดเก็บไปก่อน 1 รอบ แล้วเราจะเห็นเลยว่าราคามันไม่หลุดเห็นไหมครับ แล้วถ้าใครจะไปต่อช่วง 11 โมง หรือว่าบางคนถือต่อยาวๆเลย หรือบางคนไม่ได้เข้ามา ก็สามารถที่จะเข้าที่แนวรับตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบที่มันยกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ low มันยกขึ้นมา เพราะนั้นช็อตนี้ก็สามารถที่จะ buy เข้าไปที่ 70 แล้วใช้ stop loss หากมันหลุด 65 ก็ประมาณ 500 จุดเนาะแลกกับการที่ราคา breakout ขึ้นไปเลย กลายเป็นแนวโน้มขึ้นต่อไปแสดงว่าตอนนี้แผน sideway เราใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะมัน breakout กรอบ sideway ไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มารอบนี้ก็ถือไปเลย 10 โมง 11 โมงเที่ยงขึ้นไปเร็วยาวเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าหลังจากที่เราเข้าตรงนี้ กราฟมันเป็นแนวโน้มขึ้นตลอด เรามีหน้าที่ถือ run trend ต่อไปเรื่อยๆครับ ส่วนใครไม่ได้เข้า ตอนนี้ ในวัน อังคารเนี่ย มันกลายเป็นแนวโน้มขึ้นไปแล้ว แนวโน้มขึ้นนะตื้อ นี่ มันกลายเป็นแนวโน้มขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นแนวโน้มขึ้นครับ เราก็ไปหาดูว่า แนวโน้มขึ้นเขาบอกว่า กลยุทธ์ให้เรารอจังหวะย่อ buy เห็นไหมครับ แสดงว่าจังหวะที่มันขึ้นถ้าไม่ย่อเราทำอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่เรารู้อันดับแรกเลยก็คือ จังหวะที่ราคาขึ้นไปครับ จังหวะที่ราคาขึ้นไป เราต้องรอให้มันย่อก่อน เพราะฉะนั้นคนที่ตกรถก็แค่ต้องรอต่อไป เราก็จะเห็นเลยว่าสักพักครับ ราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านประมาณ 4,900 ขึ้นมาเยอะมากนะ ขึ้นมาจาก ตีกลมๆว่า 700 แล้วกัน 800 900 ขึ้นมาประมาณ 20,000 จุด แล้วหลังจากนั้นเริ่มชะลอตัวครับ เริ่มถูกหยุดไว้ที่แนวต้านประมาณ 4,900 แล้วก็ย่อลงมา ซึ่งสำหรับมือใหม่หรือสำหรับคนที่เทรดตามหนังสือเล่มนี้พงไม่แนะนำให้สวนเทรนนะ แต่ถามว่าช่วงนี้มาสวนได้ไหมสวนได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน เพราะฉะนั้นจังหวะนี้แนวโน้มขึ้น เราจะหาจังหวะรอให้ราคาย่อลงมาก่อน พอย่อลงมาเกิด PA ที่แนวรับ แล้วค่อยหาจังหวะไปขึ้นไปเล่นตามเทรนโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เห็นไหมครับ ราคาเริ่มย่อลงมาตืด เราก็รอให้ราคา แป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนสีก่อน สีอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เรารอให้ราคาย่อลงมาปุ๊บ เด้งขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เราจะได้เลยพอราคามันเด้งขึ้นมานะครับ แสดงว่าช็อตเนี้ยคือ PA ของแนวรับเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้แนวรับที่ตรงประมาณสัก 4778 แล้วหลังจากนั้นครับพอราคามันลงมาย่ำไม่หลุดโซนตรงนี้ครับที่เราจะเข้าไป buy โซนช่วงนี้นะครับ ที่เราจะเข้าไป buy กันเพราะฉะนั้นพอเราจะเข้าไป buy เราก็ไปดูครับว่าแสดงว่าถ้าเราไม่ได้ buy แล้วถือมาตั้งแต่วันอังคารอ่ะ วันพุธก็ยังขึ้นต่อไปนะครับก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็อาจจะมีย่อในวันพุธสำหรับคนที่ เข้าใจวิธีเทรดที่มากกว่ามือใหม่แต่สำหรับมือใหม่ถามว่าจำเป็นต้องเทรดช็อตนี้ไหมไม่ต้องเพราะเราจะรอให้ราคามันย่อลงมาเห็นไหมครับ ในที่นี้ขออนุญาต backtest เฉพาะ หน้าเทรดที่มีในหนังสือเล่มนี้นะเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่า จริงมือใหม่ก็ใช้ได้แล้วมันใช้อยู่แค่นี้เลยเราจะเห็นว่าหนังสืออะจริงมันบอกทุกอย่างไว้แล้วแต่เพียงบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมันมากพอผมก็เลยมา อธิบายให้ทุกคนฟังมากยิ่งขึ้นนะหลังจากนั้นพอราคามันย่อลงมาเห็นไหมครับ ช็อตนี้ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่วันพฤหัสเลย พฤหัสนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยย่อไม่หลุด buy ได้ทุกกรณีเดี๋ยวไปดูกัน นี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า side M5 มัน sideway เล็กๆเพราะนั้นคำถามคือ buy ได้ตรงไหนครับ buy ตอนนี้ครับช่วงเช้าได้1รอบก็ buy ตรงที่ 4785 ไปจนถึง 4,807 ก็จะได้ประมาณ2,000 จุด 2,000 จุดแล้วก็จะออกก่อน ปิดเก็บกำไรก็ได้ แล้วก็ลงมาไม่หลุด buy เข้าไปใหม่ครับที่เดิมเลย 4790 แล้วถือขึ้นไปครับจนมันเบรกจนมันไปที่ 4830 แล้วกันนะได้อีก 4,000 จุด จากตรงนี้นะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดไปก็ได้ครับพอปิดไปเสร็จปุ๊บเราก็เห็นเลยว่าราคามันย่อลงมามีแนวรับใหม่ที่ประมาณ 4,800 อ่ะยกแนวรับขึ้นมานะครับ ใครที่เรียนนะตรงนี้เป็นแนวต้านนะก็พอถูก break out ขึ้นไปมันก็กลายเป็นแนวรับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แนวรับใหม่แถวโซนนี้ครับรับอยู่ปุ๊บเพราะฉะนั้นช็อตนี้ครับในวันพฤหัสตอนประมาณ 3 ทุ่มไม่หลุด long กด buy ครับที่ 4820 stop loss 4,810 ก็ยอมประมาณ 1,000 จุด เพื่อแลกกับข้างบนเลย หรืออันนี้ครับ เห็นไหมครับราคาเบรกไปแล้ว มันเคยเป็น sideway มาก่อนพอราคาเบรกปุ๊บเราสามารถใช้กลยุทธ์ในหน้าที่ กลยุทธ์ในหน้าที่ กลยุทธ์ในหน้าที่107ครับ ในการใช้จังหวะการรอ break out ก่อน จังหวะ break out ย่ำไม่หลุดเห็นไหมครับก็ buy กลับขึ้นไปทีนี้ก็จะได้ run trend ยาวๆเลยหรือใครจะปิดก่อนที่แนวต้านที่4882ก็ได้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า พอมาถึงวันพฤหัสวันศุกร์ใช่ไหมครับนี่ขึ้นมาปุ๊บ ถึงวันพฤหัสเรียบร้อยแล้วได้กำไรแล้วแล้วหลังจากนั้นพอตอนเช้ามาปุ๊บเบรกขึ้นไปอีก ก็กลายเป็นแนวโน้มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ากลายเป็นแนวโน้มขึ้น สิ่งที่เราทำคืออะไรครับ ก็ไปเปิดหนังสือครับในหน้าแนวโน้มขึ้นเนาะเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำอะไรครับหาแนวรับ แนวรับ2แนว ถ้าใครไม่รู้ว่าแนวรับหายังไงไปเปิดในหนังสือนะครับหน้าแนวรับแนวต้านมีอยู่เพราะฉะนั้นพอเราหาแนวรับเสร็จแล้วปุ๊บราคาย่อลงมาไม่หลุดแนวรับ ย่อลงมาไม่หลุดแนวรับปุ๊บ เกิด PA ขึ้นมา นี่ช็อตนี้นะครับแดง doji ตามด้วยแท่งเขียวเพราะฉะนั้น PA ปุ๊บลงมาย่ำไม่หลุดแถวๆนี้ครับเราจะเข้าไป buy แถวๆนี้ครับ ด้วย time frame M5 นี่ครับเพราะฉะนั้นช็อตที่เราจะเข้าไป buy ก็คือประมาณสัก3 ทุ่ม ประมาณ3 ทุ่มครับของวันที่ของวันศุกร์ที่23แล้วก็ขึ้นไปเก็บกำไรด้านบนจบรอบเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราเล่นแบบนี้เรามีโอกาสได้เป็นแบบหมื่นจุดเลยนะถ้าเราเล่นตามระบบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละคือ backtest คร่าวๆนะครับเพื่อให้ทุกคนแบบได้เข้าใจมากขึ้นถ้าไม่เข้าใจช็อตไหนกลับไปย้อนฟังแล้วก็เปิดหนังสือเล่มนี้ส่วนใครที่ยังไม่มีหนังสือก็สามารถที่จะ หา ซื้อได้ใน Shopee TikTok Lazada หรือแม้แต่ในเพจนี้ก็ตามนะครับก็ inbox มาถามเรื่องหนังสือได้นะครับจริงๆทุกอย่างมันมีให้หมดแล้วสำหรับคนใหม่เนาะอันนี้ผมพูดมามันถึงแบบขั้นเปิดพอร์ตไปแล้วฝึกไปแล้วแล้วไปอยู่ใน5 step ส่วนคนที่เป็นมือใหม่ก็อย่าเพิ่งไป5 step เลยเปิด step 0ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นในหนังสือก็มี เขาเรียกอะไรคอร์สออนไลน์แถมให้ก็สามารถดูหนังสือแล้วก็ไปเปิดคอร์สออนไลน์เพื่อเรียนรู้กันได้นะครับแล้วก็ถ้าผมมีเวลาว่างแบบนี้ผมก็จะมา backtest ซึ่ง backtest ก็มีอยู่ในหน้านี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำให้ก็คือ backtest ในหน้า220 220 เป็นต้นไปนะครับวิธีการ backtest ก็คือแบบนี้แหละที่ผมมาทำให้เพื่อให้รู้ว่าอ๋อช็อตนี้หน้าตาเป็นแบบนี้อยู่ในหนังสือด้านไหนแล้วเราต้องทำยังไงส่วนในอาทิตย์ถัดไปอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเลยเราก็มาวางแผนกันนะ ลบการวาดออกไปก่อนนะสมมุติเรามาวางแผนกันในอาทิตย์ถัดไปสมมุติอาทิตย์นี้นะเราจะเห็นเลยว่า แนวโน้มขึ้นแน่นอนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเอาเป็นคนใหม่เลยแนวโน้มขึ้นก็เปิดหนังสือหน้าที่ แนวโน้มขึ้นก็เปิดหนังสือหน้าที่104เขาก็จะบอกเลยว่าแนวโน้มขึ้นกลยุทธ์เราจะต้องหาจังหวะเข้าไป buy ที่แนวรับเพราะฉะนั้นพอเราหาเข้าไป buy ที่แนวรับใช่ไหมครับเราก็ไปบทที่2เนาะก็คือวิธีการหาแนวรับหายังไงซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตตีไปให้เลยนะครับก็วิธีการหาแนวรับก็คือแนวรับนี้แนวรับ แรกของเราแล้วก็มีแนวรับย่อยครับก็คือโซน high ด้านบนคือโซนตรงนี้นะผมให้เป็นแนวรับย่อยๆแสดงว่า2โซนนี้ครับโซนหลักๆที่เราจะหาถ้าราคาย่อลงมาไม่หลุดเราจะหาจังหวะเข้าไป buy ถ้าราคาไม่หลุดเราจะหาจังหวะเข้าไป buy ที่2โซนนี้นะครับ Buy ที่2โซนนี้แค่นี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะรอดู2โซนนี้นะครับแล้วส่วนแนวต้านครับที่ถ้าขึ้นไปแล้วอะ มีโอกาสที่จะย่อ เราก็ไปหาแนวต้านครับ แนวต้านแรกก็ที่ 5,000 แนวต้านแรกนะที่ 5,000 และถ้าแนวต้านเราต้องไปดูด้านซ้ายมันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับทองคำจะยกตัวยกกรอบทีละ10เหรียญหรือประมาณ 1,000 จุด ต่อรอบต่อครั้งเราก็ยกไปทีละ10ครับ นี่คือแนวต้านย่อยๆครับ ที่มีโอกาสที่จะ ชนแล้วย่อได้หรือว่าเอาไว้เป็น TP ให้เราแล้วกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มือใหม่จะต้องรอนะครับ ต้องรอให้ราคาย่อลงมาก่อน ถ้ารับอยู่ค่อยหาจังหวะบายขึ้นไปแต่ถ้ารับไม่อยู่ลงมาข้างล่างปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าราคามันขึ้นไปไม่ทำ new high ถ้าลงมารอบนี้ไม่หลุดแล้วไม่ทำ new low แสดงว่ามันจะ sideway ในกรอบนี้ครับเราก็ไปเปิดกลยุทธ์หน้า sideway ที่หน้า106กับกลยุทธ์หน้า107เพราะฉะนั้นสมมุติเลยนะสมมุติว่า อันดับแรก ถ้าราคาลงมาไม่หลุดตรงนี้นะครับเราจะหาจังหวะ buy ไปเก็บกำไรแนวต้านด้านบนแนวต้าน2แนวต้าน3 4 5เป็นต้นไปแต่ถ้าราคาลงมาแล้วหลุดให้เรารอ buy แถวนี้ครับ แต่จังหวะที่ลงมาแถวนี้แล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟจะกลายเป็น sideway ทันทีถ้าไม่หลุดทำ new low ตรงนี้นะแสดงว่าเราก็จะเล่น sideway คือกรอบล่างไม่หลุดหาจังหวะ buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปไม่ทำ new high เราจะหาจังหวะ sell ลงมาแล้วเล่นแค่นี้เลยแล้วรอจนกว่ามันจะออกกรอบหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในอาทิตย์ถัดไปซึ่งเดี๋ยวผมจะมา backtest ให้ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในอนาคตเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีหนังสือก็ ไปซื้อกันได้เราจะได้คุยภาษาเดียวกันสำหรับหนังสือ5 step เทรดทองแสนง่ายจาก0ถึงล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่ในอาทิตย์ถัดไป